Yeah, I love you so. I love you so. Don't you know, don't you know, no, no, don't you know, don't you know, don't you know, no, no, that I love you. Yeah, I love, I love you so.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งนะครับ ในคลิปนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่บ้านถ้ำเสือนะครับ ในลานกางเต็นท์ถ้ำเสือ การ์เด้นวิวนะฮะ ก็เป็นคลิปที่เกือบเกือบจะปุบปับนิดนึง พอดีว่าเรามางาน meeting เล็กๆนะครับ ของพี่ที่สนิทกันในกลุ่มแคมปิ้ง แล้วก็วันสุดท้ายก่อนกลับบ้านเนี่ย ก็เลยหาที่มาถ่ายทำคลิปสักนิดนึงนะครับ ก็เลยแวะมาที่นี่เพราะว่าที่ที่เรามางานเนี่ยมันอยู่ในเพชรบุรีเนี่ยซึ่งไม่ไกลกันนะครับ แต่ในคลิปนี้คือผมก็แอบหวั่นๆในการถ่ายเหมือนกัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะครับ ในเรื่องของสีภาพอะไรต่างๆ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลย ที่ทำได้ที่ถ่ายได้เนี่ยคือประสบการณ์ล้วนๆจากที่ถ่ายมาแล้วก็ศึกษาไปจาก YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วทีนี้ครับกล้องเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแล้วกล้องพังนะครับ เอาไปซ่อมอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรใหม่นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยค่าทุกอย่างที่ปรับมารวมถึง อ่า เวลาที่ผมไปถ่ายเนี่ยบางคนอาจจะ set up ตัวตั้งค่าต่างๆให้ในเรื่องของคุณภาพภาพหรืออะไรทุกอย่างเลยนะครับ แล้วทีนี้พอไปซ่อมปุ๊บเขาแก้ใหม่หมดเลยนะ ผมต้องมานั่งทำเองครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวที่แก้ตัวที่ปรับตัวที่ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันสมบูรณ์หรือยัง ปรากฏว่าออกมาเนี่ยนะฮะก็ภาพก็เป็นไปตามที่เห็นในคลิปในคลิปที่แล้วนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ในคลิปนี้นะคิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่ากลับมาแก้ปัญหาแต่ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องปรับแก้กันต่อไปเรื่อยๆนะฮะแต่จะไม่เอางานที่เราไม่มั่นใจลงแบบคลิปที่แล้วและต้องขออภัยจริงๆนะครับ คลิปนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่บ้านถ้ำเสือนะครับ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีเลยนะฮะ แล้วก็มากันสี่คนนะครับ มีผมมีจิ๊กนะครับ มีพี่ฝนพี่ฝ้าย ซึ่งเขาทำเพจ อ่า แฝดนรก แล้วก็เปลี่ยนที่กินเหล้า แล้วก็เร็วๆนี้เขาก็จะจัดงาน X-Face นะครับ ซึ่งจะเป็นงานเล็กๆที่คนมาร่วมงานเนี่ยเยอะมากนะฮะ ในเรื่องของเพจต่างๆ ใครทำเพจก็เข้าไปร่วมงานได้ในกลุ่ม X-Face นะครับ แล้วจะมีพี่หมูแล้วก็พี่นันเจ้าของงานเนี่ยตามมาตอนหลัง ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับ มาถึงแล้วก็นั่งพัก แล้วก็กางทาร์ปนะฮะ ตั้งโต๊ะเพื่อจะรอกิน อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราสั่งหมูกระทะไปแล้วนะฮะแต่พี่ฝ้ายเสื้อส้มเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วครับ
เราแบบว่า
จีเลยต้องมาทำอะไรให้กินก่อนนะฮะตอนนี้เราก็
แต่ตอนนั้นก็อยากได้ใหญ่โล
set up กันไปพลางๆก่อนนะครับจัดเต็นท์กันไปพลางๆก่อนเตรียมโต๊ะเตรียมอะไรให้เรียบร้อยจริงๆรอบนี้นะครับผมได้ไอตัวเบาะรองนอนมาใหม่นะครับของต่อนยอนแล้วก็ตงตวงนะครับจาก Outark นะฮะซึ่งเป็นเบาะเป่าลมแล้วก็ทนทานด้วยตอนแรกผมก็มองเอ๊ะว่า ถ้าเป็นเบาะแบบเนี้ยสมมุติเวลาที่หมาเนี่ยเขาชอบขุดใช่ไหมครับ
ย้าย ดีแล้วกัน
ขุดที่นอนของเขาเองเนี่ยด้วยเล็บด้วยอะไรน้ำหนัก
ย้าย รอบแล้วอะ
กลัวว่ามันจะขาดง่ายหรือเปล่านะฮะมันจะรั่วง่ายหรือเปล่าปรากฏว่าตลอดสามวันที่ผ่านมาจนวันเนี้ยที่มาถ่ายคลิปอะครับนะฮะก็ใช้เบาะเนี้ยไอ้เจ้าต่อนยอนตงตวงเขาก็เล่นกันข้างบนไม่มีปัญหาเลยครับแล้วที่สำคัญผมเลือกมาที่นี่เพราะว่ามันมีน้ำเบาะเนี้ยสามารถให้ต่อนยอนตงตวงเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำโดยที่ไปอยู่บนเบาะได้เบาะมันลอยน้ำได้ครับ แล้วมันพับเก็บเล็กน้ำหนักเบาอ๋อมันดีเลยนะฮะก็ไม่ได้อยากจะขายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจใครเลี้ยงน้องหมาอยู่ก็ลองไปดูได้เลยที่
แท้เนี่ยอ๋อเป็นเม็ดเต็ม เม็ดครึ่งละ เอาโหดิ้นเพราะว่าจะนอนเหรอ
Outark นะครับหรือว่า Octobase Thailand นะครับเขาก็จะลงอยู่นะฮะเดี๋ยวผมก็จะลงไว้ให้ในเพจเหมือนกันนะครับแล้วก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับ
มันต้องเอาไอ้นี่ลงนะท้องอ่ะ ใช่ เออพี่ประกอบถูกแล้วประกอบผิด ใช่ใช่หรอไม่ใช่นี่ฉันประกอบถูกแล้วน้อง
มันต้องขึ้นดิ
ไม่รู้
ก็ลองดูดิว่ามัน
อ๋อแล้วไม่เป็นไรนะเวลาเก็บ
แน่นเปล่า
ต้องลองลองมัดมันต้องเป็นนอนอ่ะมันต้องเป็นท้องอย่างเงี้ย น้องแอนเหมือนที่ตัวนี้ไงเออ
มันจะแข็งแรง ไม่ใช่เรื่องยากมันแค่นี้
เออนั่นแหละก็
แค่เบียร์
สั่ง สั่งแช่แล้ว
ก่อนไม่มาไม่ต้องเลย
เดี๋ยวตอนแต่พ่อสั่งเอาไว้เป็นขวด
ผมไม่ได้สั่งเป็นขวดแค่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเบียร์มีเบียร์อะไรบ้าง มีเบียร์สิงห์เบียร์ลีโอ กินสิงห์ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวแช่ให้
น้องขาไม่ค่ะ ข้างบนมีคนดูป่ะ
เนี่ยเก็บรีบเก็บฝนตก
เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวลานเลยแล้วกันนะครับนะฮะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับก็ดูบรรยากาศแล้วก็ดูตัวลานไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเวลาคลิปแล้วนะครับสำหรับตัวลานตัวนี้นะครับก็คือตัวลานเนี่ยจะอยู่ในแก่งกระจานนะครับก็อยู่ในหมู่บ้านถ้ำเสือเลยนะฮะก็สามารถที่จะ search ตาม Google Map เข้ามาได้เลยนะครับที่ถ้ำเสือการ์เด้นวิวนะฮะสำหรับที่นี่นะครับก็อยู่ริมแม่น้ำเลยแล้วก็ร่มรื่นค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็สามารถใช้แอร์เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับเครื่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลานกางเต็นท์เขาเนี่ยก็จะเป็นลานหญ้าโล่งๆกว้างๆเลยแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนะแต่บรรยากาศดีลานหญ้าดีแล้วก็ที่นี่เขายังมีที่พักด้วยนะครับคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับคืนละ สองพัน บาทนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะลงมาจอดรถนอนนะครับจะเป็นนอนในรถหรือว่าเป็นคาร์แคมป์เต็นท์หลังคามาจอดนอนริมน้ำแบบผมก็ได้นะครับแต่จะมีโซนจอดริมน้ำเนี่ยเพียงแค่โซนเดียวเล็กๆนะครับแต่ผมก็อัดรถกันเข้าไป สามสี่ คันนะครับก็จอดเต็นท์หลังคาแล้วก็กาง tarp ไปอีกก็จะได้ปริมาณประมาณการจอดเนี่ยนะฮะแล้วก็การ set up ทุกอย่างเนี่ยประมาณแบบผมเลยนะฮะส่วนตัว ลานเนี่ยก็ระหว่างทางเดินที่ไปห้องน้ำนะครับเขาก็จะมีอ่างล้างจานให้ด้วยสุดทางก็จะเป็นห้องน้ำครับซึ่งห้องน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็เป็นฝักบัวปกติเลยนะฮะห้องน้ำก็แต่งแบบเป็นสไตล์แบบดูธรรมชาติธรรมชาตินะครับ นะก็ง่ายๆกันไป ที่นี่เขามีอุปกรณ์ แคมปิ้งให้เช่านะครับแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ครบเลยแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์มีแถมที่นี่ยังเป็นจุดที่สามารถลงมาเล่นน้ำเฉยๆก็ได้นะครับนะฮะตอนผมมาเนี่ยผมก็รอมีลูกค้าเนี่ยเขาเล่นน้ำอยู่นะฮะแล้วพอเขากลับไปผมก็เริ่มขยับขยายมากางเต็นท์นะก็รายละเอียดสั้นๆนะครับเพราะว่าตัวลานตรงนี้ไม่มีอะไรมากมองจากฝั่งนี้ก็ไปเห็นฝั่งนู้นเลยลานไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ดูแล้วบรรยากาศก็น่ามากางเต็นท์เหมือนกันคือถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะมากางที่นี่ได้นะฮะที่เนี่ยในโซนของบ้านถ้ำเสือ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จุดที่ผมกางเนี่ยที่บ้านถ้ำเสือเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นแม่น้ำเพชรบุรีเส้นเดียวกันทั้งหมดเลยหรือเปล่าแต่
อ่อนแอขึ้นมาเลย ไม่มันต้องใช้แบบกรรไกรหนูว่า
เขาเปิดน้ำแค่วันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าซึ่งก่อนหน้านั้นผมคิดว่าเพชรบุรีมีน้ำตลอดแต่ปรากฏว่าวันที่เราไปเนี่ยมันค่อมวันจันทร์แล้วนะครับ
เหนียวแมน กินไม่ได้หรอก นี่เราอะไร
น้ำแห้งมากเลยครับแต่วันที่เรามาถึงเนี่ยน้ำเต็มเลยก็
มันเหนียวว่ามึงลองฉีก
ใครที่รู้เนี่ยก็บอกด้วยนะครับ
เออแก้วน้ำอยู่ในกระติกอ่ะ
เหมือนไปล้างผัก
อ๋อพี่พายเอานี่มา
จะได้ไม่ต้องล้าง
เลือด ถุงขยะ
ที่แบบเหนียวๆ
ข้อมือโคตรข้อมือโคตรเหนียว
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
กูอยากจะรู้ว่าเจ้าของเขาเคยแกะของเขาไหม
แข็งไม่เย็นครับ
ไม่เมื่อกี้ดูน้ำแข็งยังเยอะอยู่ใช่ปะเดี๋ยวใส่ไปแมนให้หมดแล้วเราก็เอากระติกมาไปใส่ กินไปก่อนใช่ไง
รู้
เดี๋ยวท่านี้ผู้ชายเห็นอะไร
หรือสวัสดิ์
จะเดินมาจีบนี่หันกลับพับเดือ
ปวดโอ้ย
นี่แมนจังวะ
นี่นั่นเป็นขวดเปิด
เขาเขาจะมีแล้วอ่ะ
พี่อยากให้หนู มีไมค์อะไรซ่อนอยู่ปะเนี่ยบอกกูก่อนนะมึงพูดอะไร
เลยอ่ะ หนูว่ากลัวจะเผ็ด
แข็งไปยัง เอาน้ำน้ำเลย
เนี่ย มีน้ำเดี๋ยวไป มันให้กินน้ำบ้าง
ไม่เคยกินยี่ห้อนี้
เป็นไง
อันนั้นอร่อยกว่าฟ้าไทย
เหรอ
ฟ้าไทย น้ำจิ้มอย่างเงี้ย
สุดยอด ไม่มั่นใจ
ไม่มีแดงก็สุกแล้วเนื้อมันกินมา
หมูจะต้องรอให้มันสุกกินมันได้เลย
กินกินกินเถอะหมูดิบอะดับดับไปบ้าง
ฮะ
ฮะ
หมูดับไปบ้าง
เอาแสดงว่าเตรียมทำใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนน้ำจิ้ม
สุกยังวะเนี่ย
นี่แค่นี่แค่เนื้อดิบนะ
ก่อนน้ำจิ้มกัน
อ้าวยังไม่ยังไม่ได้เหรอ
อ๋อแล้ว เจ๊ได้ยัง
ได้ละ
เอาเหรอพี่จะไปเยี่ยวเหมือนกันอะให้แมนนั่งก่อนได้ปะ พี่ไปฉี่ด้วยกันได้ปะพี่ปวดฉี่
เอาทิชชู่ป่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
สำหรับใครที่มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้เจอนกยูงนะครับ ซึ่งเขาเดินไปเดินมาแล้วก็ไม่กลัวคนด้วยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นนกยูงที่เขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า แต่คือมันไม่กลัวคนเลยนะฮะ ก็เดินไปเดินมาเดินเข้ามาเต็นท์เราที่สำคัญ มันจะเดินเข้ามาหาตอนยอนตรงตวงให้ได้เลยครับ มันไม่ใช่แค่ไอ้เจ้าตัวนกยูงอย่างเดียวนะครับ ระหว่างที่ผมกางเต็นท์เนี่ย นะฮะ ตอนยอนตรงตวงเนี่ยจะวิ่งพุ่งไปหาตัวอะไรสักอย่าง ปรากฏว่าไอ้ตัวนั้นก็คือกลุ่มไก่ต๊อกครับ ไก่ต๊อก สี่ห้า ตัว แสบเหมือนกันครับ ตอนนี้พอเห็นตุ่งตวงตอนยอนปุ๊บ โอ้โห มันร้องป๊อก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  รุมร้องกันดังมาก แล้วมันจะเดินเข้ามาหาตอนยอนตรงตวงให้ได้ เหมือนกันเลยนะฮะ ก็สำหรับเราก็น่ารักดีครับ แต่สำหรับ อ่า ตอนยอนตรงตวง สำหรับหมาเนี่ย คือโห มันจะเล่นงานกันให้ได้เลยนะฮะ ก็ช่วงเย็นๆนะครับ เราก็ จัดเตรียมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ อาหารเราก็สั่งและรอแค่ว่าถึงเวลาจะลงเมื่อไหร่ คือเราสั่งหมูกระทะมากินนะครับ แล้วก่อนที่เราจะกินหมูกระทะเนี่ยเราก็กินจิ้มจุ่มกันไปแล้วด้วย เพราะว่าคือทั้งวันเนี่ยเราก็หิวกันมามากนะฮะออกจากที่ลานกางเต็นท์เก่ามาที่เนี่ยนะครับ ก็คือกินอะไรไปนิดเดียวเองก็เลยกินไปก่อนชุดหนึ่ง แล้วรอช่วงเย็นเนี่ยก็ทำหมูกระทะกินอีกชุดหนึ่งเพราะว่าพี่หมูแล้วก็พี่นันเจ้าของงานอ่า meeting ที่เราเพิ่งไปมาเนี่ยก็คือมานั่งเล่นนี่ด้วยที่ตรงที่เราด้วยนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านพรุ่งนี้นะฮะคืนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เหนื่อยๆจากสถานที่เดิมที่พวกเรามากันนี่แหละนะฮะก็คุยคุยกันไปอ่าก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าไปนอนนะครับ แล้วก็พี่ฝ้ายเขาก็ต้องไปทำงานตอนเช้าด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรออกมามากสักเท่าไหร่นะฮะแต่อย่างน้อยๆสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ยังน่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับนะฮะที่ถ้ำเสือการ์เด้นวิวนะครับ
เสิร์ฟมาให้แมนเข้า
อยู่ในแถบแถบบ้านถ้ำเสือเลยนะฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ซอสเหรอ
เออ มันเหมือนซอสเลยแม่ทำไมซอส
นะ
เห็นป่ะมันเลยโอ้ยตายแม่
เตะปากเลย
เป็นอะไรวะเนี่ย
แต่ละคนประสบอุบัติเหตุทุกคน
เกิดเตะไม่กี่รอบแล้วไอ้ เมา
Don't you know, don't you know, no, no,
อันนี้มันหอมหอม
ถุงนั้นน่ะใส่ถุง
Nothing ever stays the same. People come and people go. There's a few things that I know.
เหลือแบนสุดท้าย
It's how you rock, it's how you roll,
ลังหนึ่งกี่วัน
it's how you love, it's how you grow.
อลังหนึ่งจริงถ้าเมื่อวานไม่ปิดเอาโดนเหล้าคนอื่นนะกูก็ยังไม่เหลือเก็บแบบเหลือพี่หมูบอกว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้แบนหนึ่งเก็บไว้ถอนพี่หมูบอก เออ ทั้งหมดสิบสี่แบนอ่ะพี่กินกัน
จากที่ให้บุก
โอ้
ใส่ใส่ตั้งแต่มาพี่ยกมาลังหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็อ๋อพี่บีสิบสามแบนแบนกว่าแล้วก็มาให้ไอไอสัตว์ซื้อให้อีกสองแบนเป็นเท่าไหร่สิบห้าสามกับสี่ห้าห้าแบน
ของผม ของผมจะรับก่อน แต่ว่า
จะปิดฝาพี่ละฟัง
ไม่อยากให้เรา